ชุดเบญจภาคี เครื่องรางของขลัง มีทั้งหมด ห้า ชนิด ห้าเกจิคณาจารย์ผู้สร้าง ถือว่าเป็นสุดยอดเครื่องรางของขลังของไทยที่มีราคาสูง มีการยอมรับการเล่นหากันเป็นอย่างมาก และมีประสบการณ์เกิดขึ้นมากมาย ก่อนที่เราจะไปฟังทั้งห้าอันดับนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องร้อยเรื่องพุทธคุณด้วยนะครับ ลำดับที่หนึ่ง คือสุดยอดเกจิคณาจารย์ที่โด่งดังตลอดกาล จังหวัดสมุทรปราการ หนึ่งเดียวในไทย เรื่องการทำเสือที่ไม่เป็นสองรองใคร มีลูกศิษย์ลูกหาสืบทอดวิชาไปมากมาย ล้วนแล้วแต่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งนั้น นั่นก็คือหลวงพ่อปาน วัดบางเฮีย หรือวัดคลองด่าน หรือในอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าวัดมงคลโคทาวาส หลวงพ่อปานท่านทำเสือจากเขี้ยวเสืออย่างเดียวเท่านั้น จะไม่ใช้เขี้ยวอื่นใดเลย จะมีเขี้ยวเต็มและเขี้ยวซีก มีคุณสมบัติทึบแสง เขี้ยวเสือต้องกวง เขี้ยวเสือกวงจะมีอำนาจในตัว บางคนจะเรียกว่าเขี้ยวเสือโป่งฟ้า เป็นเขี้ยวเสือของพญาเสือโคร่ง พุทธคุณโดดเด่นทางด้านตบะบารมี อำนาจบารมี แคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ยงคงกระพัน ป้องกันคุณไสยมนต์ดำ และสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ที่จะเข้ามาวุ่นวายในชีวิตเรา อันดับที่สอง สุดยอดเกจิคณาจารย์ แห่งจังหวัดนนทบุรี ครูบาอาจารย์ของใครหลายๆท่าน และมียันเอกลักษณ์เฉพาะตัว นั่นก็คือยันโสรสมหามงคล หลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี โด่งดังมากกับตะกรุดโสรสมหามงคลของท่าน ตะกรุดโสรสมหามงคลของท่าน ถือว่าเป็นสุดยอดตะกรุดที่มีความเก่าแก่ยาวนาน อายุร้อยกว่าปี ในสมัยที่ท่านสร้างเอาไว้ ตะกรุดโสรสมหามงคล ถือว่ามีพุทธคุณที่ดีมาก สามารถคุ้มครองได้ทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ผู้บูชาติดตัวจะมีความมงคลเกิดขึ้นกับตัว ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันคุณไสยมนต์ดำ กับร้ายกายดี ค้าขายร่ำรวย มีโชคมีลาภ ลำดับที่สาม ถือว่าเป็นสุดยอดเครื่องรางของขลัง ที่ใครหลายๆคนต่างหมายปองต้องใจ อยากจะได้ไว้ในครอบครอง นั่นก็คือ หนุมาน หลวงพ่อสุน วัดศาลากุล หลวงพ่อท่านเริ่มสร้างหนุมาน ในสมัยที่ท่านยังเป็นพระลูกวัดอยู่เลย ท่านได้นำต้นไม้สองชนิด มาปลูกไว้อยู่ภายในวัด ต้นที่หนึ่งก็คือต้นพุทธซ้อน และต้นที่สองก็คือต้นรักซ้อน ท่านนำมาปลูกไว้ แล้วทุกๆวันท่านจะนำน้ำมนต์ไปรดที่ทั้งสองต้นนี้ เมื่อต้นไม้เจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อแก่เต็มที่แล้ว หลวงพ่อสุนท่านก็จะดูฤกษ์งามยามดี เมื่อได้ฤกษ์งามยามดีที่เห็นสมควรแล้ว ท่านก็ขุดต้นไม้ทั้งสองต้นนี้ แล้วนำไปตากแดดให้แห้ง เมื่อตากแดดแห้งแล้ว ท่านได้ไปตามช่างให้มาแกะขึ้นรูปหนุมาน เมื่อแกะเป็นจำนวนที่ท่านต้องการเรียบร้อย ท่านก็นำหนุมานทั้งหมดนี้ไปบรรจุไว้ในบาตรของท่าน เพื่อรอเข้าพิธีพุทธาภิเษก การปลุกเสกหนุมานของหลวงพ่อสุนนั้น ท่านจะปลุกเสกในอุโบสถทุกวันเสาร์และจะให้เด็กวัดหรือพระลูกวัดนำมีดหอกของมีคมทั้งหลายศาสตราวุธทั้งหลายเอามากองรวมกันแล้วท่านจะขึ้นไปนั่งทับแล้วทำพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกหนุมานที่อยู่ในบาตรของท่าน ว่ากันว่าคนที่อยู่ในพิธีหรือคนที่เห็นท่านปลุกเสกบอกว่าเห็นหนุมานของท่านกระโดดโลดเต้นไปกระโดดโลดเต้นมาอยู่ภายในบาตรขณะที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสก ลำดับที่สี่ สุดยอดแห่งเครื่องรางของขลังอีกหนึ่งชนิด ที่กลับร้ายให้กลายดีนั่นก็คือเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโลงเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโลงถือว่าได้การยอมรับเป็นอย่างมากในตระกูลเครื่องรางหรือคนที่ชอบเก็บสะสมเบี้ยถือว่ามีพุทธคุณที่เข้มขลังเป็นอย่างมากไม่ว่าจะกลับร้ายให้กลายดีให้แคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันคุณไสยมนต์ดำ หรือจะนำเบี้ยแก้นี้มาทำเป็นน้ำมนต์ก็ได้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากเพราะหลวงปู่รอดท่านได้ลงคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์และกำกับด้วยยันตีนิสิงเหถือว่าสุดยอดของพุทธคุณเบี้ยแก้ และลำดับสุดท้ายลำดับที่ห้าสุดยอดเกจิของจังหวัดฉะเชิงเทรา ไม่มีใครไม่รู้จักท่านนั่นก็คือหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก ปลัดขิกของท่านถือว่าโดดเด่นและโด่งดังเป็นอย่างมากเรียกกันได้ว่าเป็นปลัดขิกยุคสงครามโลก ปลัดขิกของท่านโดดเด่นทางด้านแคล้วคลาดคงกระพัน ยังไม่พอยังหนุนนำเรื่องการทำมาหากินอีกด้วยในสมัยก่อนนั้นถ้าใครได้ประสบพบเจอกับหลวงพ่อเหลือแล้วมาขอปลัดขิกจากท่านท่านจะนำปลัดขิกอันนั้นใส่ลงไปในบาตรน้ำมนต์และจะอธิษฐานจิตสักครู่หนึ่งปลัดขิก นั้นจะวิ่งรอบบาตรน้ำมนต์ตัวปลัดขิกจะกระทบกับบาตรน้ำมนต์เสียงดังแกล้งแกล้งแกล้งเมื่อท่านเห็นอันเป็นสมควรแล้วปลัดขิกนี้ปลุกขึ้นแล้วท่านก็จะหยิบขึ้นมาและมอบให้กับญาติโยม ที่อยากได้ ครบทั้งห้าเครื่องรางเบญจภาคีเครื่องรางของขลังไทยที่มีพุทธคุณรอบครอบจักรวาลอย่าลืมกดติดตามช่องร้อยเรื่องพุทธคุณไว้ด้วยนะครับครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆกันอีก